แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนสวัสดีครับน้องๆขอต้อนรับเข้าสู่วันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคยแต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับน้องๆเคยสังเกตสถานที่สำคัญในชุมชนบ้างไหมครับ ว่าสถานที่เหล่านั้นมีอะไรบ้างวันนี้เราจะไปศึกษาเรื่องนี้กันครับร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆช่วยกันดูภาพเหล่านี้ทีนะครับแล้วช่วยกันตอบหน่อยนะครับว่าในชุมชนของน้องๆมีสถานที่เหล่านี้หรือไม่ วัดตลาดพิพิธภัณฑ์มัสยิดโบสถ์คริสต์โบราณสถานโบราณวัตถุ น้องๆครับเราจะเห็นนะครับว่าแต่ละชุมชนนั้นจะมีวัดตลาดพิพิธภัณฑ์โบราณวัตถุโบราณสถานหรือบางชุมชนก็จะมีมัสยิดและโบสถ์คริสต์อยู่ภายในชุมชนซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญ ที่แสดงถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนที่น่าภาคภูมิใจนะครับน้องๆครับสถานที่เหล่านี้มีความสำคัญต่อชุมชนของเรานั้นก็เพราะว่าสถานที่ต่างๆทั้งวัดตลาดพิพิธภัณฑ์และสถานที่อื่นๆถือเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวัฒนธรรมของชุมชนที่ช่วยสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยแสดงให้เราเห็นถึงแหล่งวัฒนธรรมชุมชนเช่นวัดในแต่ละชุมชนก็จะมีเอกลักษณ์แต่ละแห่งที่แตกต่างกันไปตลาดในแต่ละท้องที่ก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับถือได้ว่าสถานที่ต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนความเป็นไทยและสะท้อนความเป็นชุมชนนั้นได้อย่างดีเลยครับวันนี้เป็นวันหยุดครับพ่อแม่ จึงพาพลอยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดโดยพ่อกับแม่เลือกที่จะไปเที่ยวที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีกันครับพ่อคะเราจะไปที่ไหนกันก่อนดีคะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่ตลาดกันก่อนดีไหมก็ดีนะพ่อเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วกันนะแน่นอนอยู่แล้วสิแม่มาที่ราชบุรีทั้งที จะไม่ไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกได้ยังไงกันที่นี่ต้องมีชื่อเสียงมากเลยนะคะไปกันค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูหิวแล้วล่ะถึงแล้วจ้าแม่ลูกตลาดไม่เหมือนบ้านเราเลยนะคะร้านค้าพวกนี้ยังเป็นไม้อยู่เลยโอ้นั่นมีเรือด้วยค่ะเขาพายไปไหนกันหรอคะ เขาพายเรือมาขายของกันจ้าพลอยเห็นไหมลูกว่าบนเรือจะมีสินค้าอยู่เต็มเลยแล้วเราจะซื้อของยังไงล่ะคะต้องพายเรือไปซื้อด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่ไม่ต้องหรอกจ้าเดี๋ยวเราลงไปที่ท่าน้ำตรงนั้นแล้วถ้าเราอยากจะซื้ออะไรเดี๋ยวเขาก็จะพายเรือมาเทียบท่าน้ำเองจ้าดีจังเลยนะคะ ไม่เหมือนตลาดที่บ้านเราเลยก็ที่ตลาดเนี่ยมีมาตั้งร้อยกว่าปีแล้วเพราะแถวนี้มีคลองอยู่คนแถวเนี้จึงได้ใช้ประโยชน์จากคลองในการเดินทางการค้าขายในสมัยก่อนก็เลยเป็นแบบนี้่จ้าแล้วที่นี่ก็มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ไว้ด้วยเราก็เลยยังคงพบเห็นการค้าขายแบบในสมัยก่อนที่นี่ยังไงล่ะค่ะ หนูไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะว่าแต่พลอยจะกินอะไรเดี๋ยวแม่จะสั่งให้เดี๋ยวหนูเลือกก่อนนะคะมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยน้องๆเห็นไหมครับว่าตลาดที่เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าในแต่ละที่ยังคงมีความแตกต่างกันนะครับสิ่งแตกต่างเหล่านี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์และแสดงถึงแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนของท้องถิ่นนั้นได้อีกด้วยครับ แล้วที่ตลาดในชุมชนของน้องๆเหมือนหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆครับให้น้องๆจับคู่ภาพสถานที่ในชุมชนที่สำคัญให้ถูกต้องโบสถ์คริสต์มัสยิด พิพิธภัณฑ์วัดตลาดน้องๆครับไม่เฉพาะแค่ตลาดเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันไปแม้แต่สถานที่ที่สำคัญทางศาสนาก็ยังมีความแตกต่างกันด้วยครับ ถือเป็นลักษณะเฉพาะของประเทศไทยที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าภา,ภาคภูมิใจที่เราควรช่วยกันอนุรักษ์และรักษาให้คงอยู่ต่อไปนะครับหวังว่าน้องๆคนเก่งทุกคนจะสามารถตอบกันได้นะครับในครั้งนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนที่สำคัญกันแล้วนะครับสำหรับในครั้งหน้า เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของความภาคภูมิใจของเราที่มีต่อท้องถิ่นจะเป็นยังไงนั้นน้องๆต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ